โอ้โดนแล้วไต ใหญ่เลยไต ใหญ่ คุณบ่ อู้ใหญ่ใหญ่ อู้ใหญ่ มา ดูดเลย
ตอนนี้เรากำลัง ดันออกไปข้างนอกนะครับผม ฝนตกครับพายุเข้านะครับวันที่เรามาตกปลานะมันมักจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันที่หมายเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่แก่งละว้านะครับผมมากับไตมนัสนะครับไตนัทนะครับก็ครั้งแรกนะกับไตนัทนะมนัสนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเจอกันที่หมายเลยปะ ปลาพอได้ โล่งละ มาครับผมเจอกับผมอีกแล้วครับผมเจดโอเวอร์โหลดนะครับก็วันนี้ครับอยู่ที่แก่งละว้านะครับผม อากาศสดชื่นมากฝนปล่อยๆนะครับ พายุเข้าครับ <laughs> ก็วันนี้ครับลงกับไต่มนัสนะครับไต่นัทนะครั้งแรกกับไต่นัทก็ วันนี้ตั้งใจที่จะมาตีชะโดโดยตรงนะครับก็ เน้นจะเป็นชะโดเลยนะครับก็ถ้าเจอครอกก็จะตีนะครับก็อาจจะมีตีปลาป่าบ้างนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเจอครอกข้างหน้าเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับรับชมผลงานกันเลยนะครับว่าจะมีผลงานไหม เหยื่อที่เราใช้วันนี้ครับเป็นตัวนี้เลยนะครับผม เหยื่อตัวใหม่นะครับจากค่ายชงนะครับชงไคเค่นไจแอ้นนะครับผมเป็น เหยื่อสำหรับงานชะโดโดยตรงเลยนะไปลุยกันเลยครับผม รุ่นนี้มันเริ่มล่าโหดเลยด้วยเนาะ
ครับบ่ถือว่าง่ายแล้วครับ
แม่นเนาะ
ไปของมาหนึ่งก็บ่ถือว่าง่ายนะครับที่ว่าเห็นที่แรกอยู่
ตีได้เหรอจิ
ที่ได้ครับ
โอ้กำลังหากินแบบเพลินๆเลยอะ
เห็นหัวแหละครับ <laughs> ถือว่าใหญ่เลยเหรอครับ ตุ้ม
ดำปืดเล่นมาครับ
แม่นครับ อยากแข้งเห็นครับแท้
ขึ้นร้อยพอไหม กัน
หลากมันเกินไม่ได้
<laughs>
ถึงแข้งอยู่ไปเข้าแบบแม่เลย
ลูกมันบ่ครับ
เข้าตรงวางขาขอบ
เพราะว่าคันแม่นปลาปานบ่ขึ้นสิเนาะ หนาตุ่มมากแต่ <laughs> ขึ้นแล้วประกัด
เป็นไงใจนะ
เห็นน้ำหางแล้วแบบ
หัวระดับนี้ตรงนี้
ได้แล้วครับโอเค โอ้ไต่ คิดเบิ้ง นี่แหละ
มีอาจารย์ นี่ละชอบ
โอ้
โอ้โหใหญ่เลยท่านมีผลงาน
ถือค่ะ ใหญ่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 
ใจเย็นท่านใจเย็น ผลครับอย่ายางไม่มีผล
เดี๋ยว ป๊อด ใจเย็นใจเย็น ใหญ่มาก ไต อยู่ใส่ล่ะ
ได้ครับได้
ออก
ครับไหลเนียนๆนิ่มๆไหลเนียน
โอ้โดนแล้วไต โอ้โดนแล้วไต
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
อุ้ยตัวผู้ อันนี้ตัวผู้นี่ ไตคนละตัว
คนละตัวได้เนาะครับ
ใช่ เดี๋ยว
คนละตัวครับคนละตัว
ใช่ คนละตัวคนละตัวเดี๋ยวพักกัน มาครับ ขอบคุณไตนัดครับ เอ้ย มาก่อนครับ ปลดเหยื่อกัน คนละตัวไม่เนาะไตเนาะ
ตัวนั้นใหญ่นะครับ
ไง ตัวนี้ตัวผู้เดี๋ยว มีอีกมี นะครับจะดู ตัวนี้ตัวน่าจะตัวผู้นะครับ
ถ้าจะเอาอีกตัวหนึ่งเอาปล่อยไว้ในสวิงครับ เดี๋ยวก็ตีต่อเนื่องเลย
เน้นๆเลยครับ
จะดึงคอ
ชงใจเอ็ด โอ้โหกระโดดเลย แข็งแรงนะโอ้โห อากาศปิดนะ เดี๋ยว ผลงานนะชงใจแอนนะไข่ขึ้นนะอยู่ในปากอยู่นะครับผม นะ สุดยอดเลยสวยๆเลยนะครับผม โอ เคฝนก็ตกแล้วนะเดี๋ยวตามหากันต่อนะครับผม ชงใจแอนไข่ขึ้นนะครับผม ดูแม่ครอบครับแก่งละวาขอบคุณไต่มานานนะครับโอเคฝนตกแล้วลุยกันต่อ ชา ชงนี่มีเบ็ดแถมด้วยนะครับเป็น เบ็ด6U แน่นเลย ไม่มีสิทธิ์หลุด ไม่มีสิทธิ์หลุดเข้าดงเลย เบ็ดที่
พ่อเลยครับ
สุดยอด โอเค ปล่อยนะ เอาไปหาเองเนาะไต่ เก็บ ไป เจไปแล้วยอดฝนก็ตก ใช่
แม่มันยังขึ้นอยู่ครับ น้ำหันอยู่เลย
ใช่ใช่มันจะเอาอีกเพราะว่ามันยังไม่โดน ขี่ ระยะตีไม่ได้แต่หมายถึงว่าระยะชาร์จมัน
ครับ
เดี๋ยวให้แต่ถอยจะ ลองดู น่าจะตัวเมียนะ มันกัดตัวใหญ่เลยกี่ตัวผู้ โอ้โหมีอาการเลยเนาะ มันต้องแบบนี้เนาะแต่
ที่เป็นของแท้
เออ มันคนละเรื่อง
จุจริงไม่ว่าอะไรต่ออะไรนะครับ
เอาหมดอ่ะ
เอาหมดนะครับ
ถ้าบัตเบียดก็น่าจะโดนเลยเนาะไต่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ ไม่มีอากาศ ขยับมาเฉย ส่วนน้ำตื้นอีกแล้วไต่เห็นอันนอๆอันนี้ชื่นใจเลย ใหญ่เลยไต่
ประหลาดครับผม
ใหญ่ อู้ อู้ ไตขาดช็อก เนาะ
ไม้เดียวม้วนเลยครับ ใหญ่ด้วย
รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลย
ปล่อยออโต้เลยโอ้ยนึกว่าขอ จิบอยู่นี่เลยเมื่อกี้ ไปเลยครับไปเลย ตี ตีพันๆนี่สิแล้วค่อยไปเน้นข้อกันเห็น อ๋อนี่เป็นทางเรืออยู่แล้วมันมาไต่
แม่เราสร้างออกไปนี่
อ๋อ ฝนมาแล้ว
โดนครับขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวตาม
สั่งไหมครับสั่งไหมยาตีครับยาตีครับ ยาตีครับยาตีครับเอาจังหวะพอขึ้นแล้วครับ
อ๋อ แมนบ่
แมน
บ่ต้องย้ำแม่นบ่
แมนแมนครับเอา
ถ่าขึ้นเล่นบ่
แมนครับถาม
พุ่นบ่ อู้ใหญ่ใหญ่ อู้ใหญ่ มา ใหญ่ อู้ มา อู้ใหญ่ เป็นไรไม่ได้แต่ ได้ ดูดเลย ได้แต่ได้ ได้ สวย โอ้ โอ้ โหตักยากมากไต อ่ะ โอ้ โอ้โห
ขึ้นเลยครับเพื่อนขึ้นเลยครับผมบ้างลง
อ๋อ โอ้ ตาย ตายนัด มา แก้มือ มาเรียนผู้ดูด โอ้ตาย สา
เลยครับเงียบ
เกือบ3อยู่นะ3
ๆน่าจะได้ครับ3ไม่น้อยนะครับนั่น
ไม่เล็กไม่เล็ก ปลาใสสวยๆอยู่นะครับเกือบ3อยู่นะแต่น่าจะ3อยู่นะครับ
สามบวกอยู่ครับ 3 บวก
3 อยู่ ขอบคุณไตนัทนะครับที่พามาโดนนะครับก่อนขึ้นนะครับผมแวะเข้ามานะ กัดเป็น buzzbait King Frog นะครับตัว Type 2นะ งานของเขาเลย ปลาป่าปลาคลอกได้หมดเลยครับผม ฮัลโหล ใช่ ยังใช้งานต่อได้นะ แต่ต้องแบบปรับนิดนึง เดี๋ยวนะไตแบบ ดีขึ้น โอ้โหตามมาดูดเลยเนาะ
สายตึงเลยเลยครับ
<laughs> คันรถอีกนี่มันมีความเบาเลยดินี่เนาะแต่ ไอ้เรียกความมั่นใจกลับมาอยู่ เขากำลังจะเปลี่ยนกล้องหน้าแล้ว <laughs> ถ้าบัตเบียดตัวนั้นก็คงไม่พลาดแล้วแหละเนาะแต่เนาะ ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหมดเวลานะครับสำหรับทริปแก่งละว้านะครับสำหรับทริปนี้ก็ มีครบทุกรสชาติเลยนะครับทั้งลมทั้งฝนนะแล้วก็ ทั้งได้แล้วก็หลุด ขาดนะครับกัดไม่โดนนะครับก็ <laughs> สายมันขาดช็อกนะตัวที่ขาดแต่ไซส์ใหญ่มากนะครับผมที่ได้ก็เป็นปลาคลอกนะครับส่วนมากนะครับได้ตกได้แล้วก็ปล่อยนะครับก็ตัวที่ขาดก็ตั้งใจจะปล่อยอยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราเต็มที่ละแล้วก็มาปลดล็อกนะครับปลาป่านะครับตัวสุดท้ายนะก่อนขึ้นฝั่งนะทริปนี้นะครับผมสุดยอดมากยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เดี๋ยวรอ ชมคลิปมันๆได้เลยนะครับโอเคครับเจอกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ